สวัสดีครับ สวัสดีครับ โกสวัสดีครับ ครับ วันนี้จะมาโชว์พอร์ตให้ดูนะครับ
อย่ายิ้มพี่โก
ครับผม อันนี้จะเป็น history นะครับของพอร์ต100 1,700นะครับ เป็น ID Live เป็น ID จริงนะครับผม ก็ดูถ้า all history เนี่ยครับ ก็ได้เงินมาแล้วทั้งหมด 2,034 เหรียญนะครับผม ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ถ้าเกิดมาดูเฉพาะเดือนนี้นะครับ ก็ นี่เราก็จะมาโชว์ให้ดูนะครับว่าได้เงินเท่าไหร่ 888 นะครับ มาดูสัปดาห์หนึ่ง current week นะครับ ผมว่าได้เท่าไหร่แล้วนะครับ ก็สัปดาห์นี้ได้มา 146 เหรียญแล้วครับผม ก็จะเป็นวิธีการบอทนะครับ
สัปดาห์หนึ่งสัปดาห์นี้ก็ประมาณ2 วัน
2 วันนะครับ 2 วัน100กว่าเหรียญก็ กี่บาทครับพี่โก
3,500
146คูณ33ใช่ไหมครับ ก็ 4,800 นะครับ 2 วัน ก็ถ้าถามว่าต้นทุนเท่าไหร่ก็ต้องดูไม้แรกนะครับ ผมเล่น First Lot ที่ 5K นะครับ
อืม
ก็ 5K ก็เท่าไหร่ครับพี่โก 5K เดี๋ยวต้องกดให้ดู 5,000 นะครับ คูณ 33 ก็165,000 อันนี้คือเงินลงทุนนะครับ ก็อันนี้บอททำงานอยู่ จริงๆ ถ้าเราเดี๋ยวผมจะพาไปดูบอทว่าหน้าตาเป็นยังไง อันนี้คือเข้าไปใน VPS นะครับ เดี๋ยวต้องรีโมทเข้าไป ใช้ Microsoft Remote Desktop นะครับ อันนี้ทุกคนถ้าเกิดถ้าจะรันบอทต้องมี VPS ใช่ไหมโก
ครับ
อันนี้ราคา VPS ก็ประมาณ 800 บาทต่อเดือนนะครับ จะเป็นสเปคต่ำนิดนึง เอาไว้รันบอทตัว 2 ตัวได้ครับนะเปิดขึ้นมาแล้ว อันนี้ผมรันบอทอยู่ประมาณ 6 ตัวให้ผมซื้อตัวราคา 1,900 ครับ ไว้รันหลายๆตัวหน่อย นี้ก็นี่จะเป็นบอททำงานนะครับ นี่หน้าตาของ cAlgo คือตัวรันบอทเนี่ยจะมีปุ่ม play นะครับ คือกด play แล้วก็นอนดูได้เลยครับ หยิบป๊อปคอร์นมาดูทำเงินได้เลย <laughs> ก็อันนี้เป็นบอทอยู่ 6 ตัวนะครับ ไม่เคยขาดทุน นี่เดี๋ยวผมโชว์ history ให้ดูนะครับ เป็นประวัติการเทรด นี่จะเป็นประวัติ all trade นะครับ รอสักครู่หนึ่งกระตุกนิดนึง อันนี้ก็ได้190เหรียญ ตัวอื่นอีก ช้าไม่อยากโชว์แล้วอ่ะ <laughs> อันนี้ history คือ 2,034 เหรียญในตัวเมื่อกี้ครับ ก็มีตัวอื่นอีกเยอะแยะเลยก็ นี่เพิ่งเอาเงินเข้า อันนี้มีนักลงทุนรายใหม่ครับเพิ่งลงเงินทุนเข้ามา history ยังไม่มีนะครับ
อีกอาทิตย์หนึ่งค่
อีกอาทิตย์เดี๋ยว
อยดูก็ได้
โชว์ให้ดูนะครับ ก็อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้อีก 4,000 เหรียญ นักลงทุนมาใหม่ครับ หน้าใหม่ นี้ น่าจะประมาณ100 กว่าเหรียญ อันนี้ของพี่โกนะครับ คนละสูตรกัน เล่นกันคนละสูตร แล้วแต่จะคนพัฒนาบอทเขาอยากเล่นสูตรไหนครับ โอเค กลับมาหน้าตาของเรานะครับ อันนี้จะอธิบายให้ฟังว่าบอททำงานยังไงนะครับ ก็ นี่ลงไม้แรก 5K นะครับ ลงไม้ที่ 2 10K ลงไม้ที่ 3 15K ลงไม้ที่ 4 20K ทำไมถึงต้องลงอย่างนี้ เพราะว่ามันผิดทางครับ คือ indicator คำนวณว่าจะมีกราฟเนี่ยจะขึ้นนะครับ แต่ว่ามันไม่ขึ้นนะครับ มันดันลง มันก็เลยต้อง take order เบิ้ลไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะทำกำไรครับ สุดท้ายก็จะมาจบกัน สุดท้ายมันก็ขึ้น เราก็ได้กำไรกลับคืนมา แต่ขอแค่กลับคืนมาแค่ครึ่งเดียว หลังจากนั้นเราก็ทำกำไรต่อ ครับผมก็ทำไปเรื่อยๆ ทั้งเดือน เปิดทิ้งไว้เลยนะครับ แล้วก็ทำกำไรไปนะครับ ถ้ามาดูวันนี้ได้เท่าไหร่แล้ววันนี้ วันนี้ได้74เหรียญ
ค่อนข้างน้อยเพราะว่ากราฟมันนิ่งมาก
กราฟมันนิ่งนะครับ ไม่ค่อยสวิงนะครับ โอเคครับ
วันนี้74เหรียญเท่าไหร่ครับเกม
วันนี้74 เหรียญ
2,500 ได้มั้ง
ก็ 2,000 กว่าครับ 74 คูณ 33 2,444 นะครับ
ไม่ต้องทำอะไรเลยวัน
โอเคมีแค่นี้ก่อน ก็ ลา bye bye กันครับ บ๊ายบาย ไหนวะนี่